เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง Shader ในฉบับที่ง่ายที่สุดนะครับทุกคน พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ แบบง่ายที่สุดเลยนะ ทุกคนพิมพ์เป็นคำว่า Alice Shader ได้เลย Alice Shader หลังจากนั้นนะครับ ทุกคนก็เข้าไปที่เว็บ Alice Shader ได้เลยนะครับ นี่ ไปที่ Download Now นะครับ เห็นนี่ไหมครับ ให้ทุกคนโหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด Universe ตรงนี้นะครับ นี่ กดโหลดได้เลย รอสักครู่นะครับ นี่ <clears throat> หากของทุกคนนะครับยังไม่ขึ้นเป็นรูป Java อย่างงี้ครับ ให้ทุกคนไปโหลด Java สำหรับ Minecraft นะครับ Java for Minecraft ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ได้ครับ กดโหลดอันนี้ก็ได้ครับ นี่ สามารถโหลดได้เลยนะครับ เวลาโหลดก็จะขึ้นไฟล์แบบนี้มานะครับทุกคน นี่เราสามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วเนาะ โอเคครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็มากดที่ไฟล์ตัว Alice Install ได้เลยนะครับ นี่ กดไปเลย นี่ครับ มันจะขึ้นแบบนี้มาเนาะ ผมก็จะแนะนำให้เลือกเป็นอันนี้นะครับ Alice บวก Fabric นะครับ กดไปเลยนะครับ เวอร์ชันก็ล่าสุด เลือกเวอร์ชันล่าสุด หรือเลือกเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับทุกคน ผมจะเลือกเป็น Alice บวก Fabric นะครับ แล้วกด Install ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เห็นไหม Complete แล้ว นี่ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ Minecraft ได้เลยครับ Minecraft Launcher นะครับ เห็นไหมครับทุกคน ขึ้นมาแล้วเห็นไหม นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ Iris นี่ ก็จะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาปรับ RAM ได้นะครับ นะ นี่แบบนี้เลยปรับ RAM ผมจะปรับสัก 4 กิกแล้วกันเนาะ นี่ 4 กิก กดเซฟได้เลย หลังจากนั้นทุกคนก็กด play ได้เลยครับ นี่กด play กด play เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับทุกคน นี่นะ สังเกตตัวนี้จะไปขึ้น Fabric แล้วนะครับ นี่ แต่ผมจะให้ดูนะครับ ว่าเราจะลง shader ยังไงนะครับทุกคน อาจจะให้ทุกคนเข้าที่ Option นะครับ กดที่ Video Setting ครับ หลังจากนั้นที่ Shader Pack ครับ แล้วกด Open Shader Pack Folder ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไปโหลด shader มาก่อนนะครับ ซึ่งผมจะโหลด shader ตัวนี้มานะครับ นี่ มัน ตัวนี้ชื่อว่า Iteration นะครับ 3.0 ซึ่งผมโหลดมาแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นก็คลิกเข้าไปที่ Show in Folder ได้เลยครับ นี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา จะ copy มานะครับ หรือจะลากมาใส่ก็ได้ครับ ก็ได้นะครับ แต่ผมจะลากมาใส่แล้วกันนะครับ แบบนี้เลย ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เลย iteration 3.0 นะครับ นี่ปึ๊บ แล้วเราก็กดเปิดนะครับ Shader Enable กดเปิดนะครับ แล้วกดแบบ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูในเกมกันเลยนะครับทุกคน เอาละครับ เมื่อเราเข้าเกมมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือเปิด Shader เสร็จแล้วนะครับทุกคน หากใครจะปิด Shader นะครับ สามารถกดปุ่ม K ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นการปิด Shader หากต้องการเปิด Shader ก็กดปุ่ม K ครับปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน นี่เลยครับ นี่ หากต้องดูว่าใช้ Shader อะไรนะครับ ให้กดปุ่ม O ครับปึ๊บ เราก็มาหน้า Shader Pack นะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งค่าเป็น Shader Pack Setting ได้นะครับ ว่าจะตั้งค่ายังไง ประมาณนี้นะครับทุกคน เพียงแค่นี้เราก็สามารถเปิด Shader ได้แล้วนะครับ คลิปวันนี้ก็สั้นๆนะครับ มาแนะนำวิธีเปิด Shader แบบง่ายๆกันนะครับ ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม